สวัสดีครับ ผมบ่าวลีครับจากช่องบ่าวลีทีวีนะครับวันนี้มาตามต่อสูตร2ตัวล่างครับงวดที่แล้วให้ไป93ให้ไป93ออก63ครับ ก็จะได้นะ9เอาหัวลงเป็น6เฉยเลย นะครับ ผมมั่นใจมากๆเลยว่าจะมา93นะครับ ผมมาร์กไว้ตัว3เห็นไหมครับ เลข3ที่ผมขีดไว้ นะครับ2กับ3มาตัวแล้วผมก็มาร์กไว้ที่3นะครับ ผมก็บอก FC ไปบอก93ครับ92 93ตัวเน้นคือ93ล่างนะครับปรากฏว่าออก63นะครับนี่ผมเองก็ยังซื้อไว้เลยครับ93นะครับ เป็น63ซะนี่นะครับ นี่มาตามต่อกันครับ เห็นไหมครับมาดูสถิติก่อนนะครับเห็นไหม16 เมษายน68นะครับเห็นไหม ออก266 227นะครับ เอาหลักหน่วยนะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็หลักแสน1ครั้งครับ นะครับ7 2 14 14บวก2เป็น16ก็เอา6มา ทำไปแต้ม7ได้6กับ7นะครับลางออกมา06เนี่ยมาครับ2 พค68มาคำนวณหางวด66พฤษภานะครับที่ออก213 388หลักหน่วย8บวกกัน2ครั้งก็16หลักแสน2 16บวก2เป็น18นะครับ เอา8มานะไปแต้ม19นะได้8กับ9ก็มา87ครับ87 16พฤษภา68ออก251 309หลักหน่วย9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 18บวกหลักแสนอีก2 18บวก2เป็น20เอา0มานะครับ0ได้0ก็1นะครับ ออก20ครับ1มิยอ68ออก559 352 หลักหน่วยคือ2บวกกัน2ครั้ง ได้4 4บวก5ได้9ก็9กับ0นะครับ ออก06ครับ0มา หลัก10ครับ ดู16มิถุนา68 507392นะครับ หลักหน่วยบวกกัน2ครั้งได้4 2บวกกัน2ครั้งได้4 4บวก5ก็ได้9 9กับ0เหมือนเดิมครับ งวดนี้ออก91ครับมาดู1กรกฎาคม68 949 246หลักหน่วย6บวกกัน2ครั้งได้12 12บวก9เป็น21นะครับ21เอา1มานับไปแต้มเป็น2 1กับ2นะครับ ออก26ครับ26นะครับ16กค68 245 324 4บวกกัน2ครั้งได้8 8บวก2ได้10ก็ เอา0มานะครับ ตั้งไว้0นับไปแต้ม1ได้0กับ1ที่ออกคือ50ครับ นะครับ0มาหลักหน่วย ดู1สิงหานะครับงวดที่ผ่านมา งวดก่อนเพื่อคำนวณหา16สิงหานะครับ68นะครับ811 852 2บวกกัน2ครั้งได้4 4บวกหลักแสนคือ8 4บวก8ได้12เอา2มา2กับ3ออก63นะครับ เดี๋ยวผมให้ไป93ออก63นะครับ ทีนี้งวด ต่อไปครับมาดู994 865นะครับ ล่างคือ63 16สิงหานะครับ ดูนะครับ9 9 4 8 6 5 5บวกกัน2ครั้ง คือหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งได้10 10บวกหลักแสนอีก9เป็น19นะครับก็ได้9นะครับ9กับ0นะครับ จะออกอะไรนะครับ นะครับรอ1กันยานะครับ นะครับ9 9 4 8 6 5 5บวกกัน2ครั้งได้10 10บวก9ได้19เอา9มาครับแล้วก็นับอีกแต้มคือ0นะครับ9 10นี่หรือเอา0 9กับ0นะครับ จะมาตัวไหนนะครับหรือว่าจะมา69นะครับ69 59หรือจะเป็น03นะครับ เลขสวยก็น่าจะเป็น69นะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ FC นะครับ เอาละครับเลขล่างนะครับ2ตัวล่าง9กับ0นะครับ และคาดว่าน่าจะเป็น69หรือว่าจาก63จะกลายเป็น93กลับมานะอายุของพันปีหลวง นะครับ หรือว่า69นะครับ ขอให้ FC โชคดีทุกท่านครับที่ดูคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ